หน้าเจอกันคลิปหน้าวันนี้ไม่ได้เตรียมตัวอะไรมาเลย เอาแต่คันกับ
นี่ดูเขาตกเขาได้ปลากระพงตัวใหญ่ๆมาหลายตัวแล้วเนี่ย
นี่ตัวนี้ประมาณ7 โลอ่ะใคร
ฮะ
ตัวนี้เรียกมาให้เขาเรียกประมาณ7 โลอ่ะ
เนี่ย ตัวในบ่อเนี่ยที่เขาจะตกเนี่ย7 โลกว่ามั้งเนี่ย
ดูนี่ได้ไหม หันมาเรียกเขาดู ให้ใครอ่ะใครรู้อ่ะ
ฮะ
ใครอ่ะ
คุณปู่
เอาเรียกไปส่งเลย
เมื่อกี้มันฮุบใหญ่มากเลย
โอ้ยใหญ่ๆตัวนี้
ตัวใหญ่มาก
แต่ให้พ่อเดี๋ยว
นู่นนู่น
โอ้ย
นู่นนู่น ฮะ ตัวใหญ่มาก ดึงเบ็ดงอเลยอ่ะ
โอ้ยใหญ่ๆตัวนี้
ตัวโคตรใหญ่เลยคุณปู่
นิดเดียวเอง
ค่อยๆค่อยๆเยอะ
นี่ไงจะได้แล้วนี่ได้แล้ว
เฮ้ยหลุดแล้วหลุด
ตูม
โอ้โหตัวนี้
อย่าลุดนะ
เข้าสวิงแล้วให้ขาดแล้ว
นี่
สวิงหลิวเต็ม gripper อยู่ไหนวะ
นี่เห็นไหม ตัวใหญ่มากเลยคุณปู่ดูดิ
เนี่ยแล้วพี่คิดว่าปลานิลไซโลไม่เหลือ
<laughs> โอ้โหตัวนี้ครับ
อู้อย่าล่วงนะอย่าล่วงนะ
เดี๋ยวระวังระวังระวัง
คุณปู่ดูนี่ดิ ตัวใหญ่ปะ
โอ้ย